เดี๋ยวได้เสียไปได้ให้
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเบิดสุขุสู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอานนท์เด้อมื้อนี้มาพบมาพ้อกันยามเช้าๆเนาะพี่น้องเอ้ยเช้าตะเว้นขึ้นเนาะ <laughs> โดย อ้าวมื้อนี้เฮาสิมา พาป้าดุงเนาะมาเบิ่ง ช่างฝีมือดีมาตัดผมให้บ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยหน้าตาเพิ่น สีดีคือสีมือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องหันกล้องมาเนาะพี่น้องเอ้ยเบ้
โดยพี่น้องสบายดีสบายีดีเนาะ
ยสบายด โดยสบายดี
สบายดี
ยังไม่ทันช่วยหน่าใช่ไหมจ๊ะ
โดย
แล้วเนาะ ได้พี่น้อง
โดย
ไผเด้รอนี่เนาะ ไผเด้รอ
จำบ่ได้บ่นี่
ฮะ
จำบ่ได้บ่ผู้นี้บ่หรือว่าผู้นี้
เบิดช่องเลย
อ๋อบ่ชองบ่ <laughs> ผู้นี้ได้รอกลัวเนาะ
ฮะ
ผู้นี้รอกลัวเนาะ
เออรอกว่า โดย
โดยพี่น้องเอ้ยจะโทรปลุกตั้งแต่เช้าพุ่นนะนี่นะ
เพิ่นโทรไปจักโมงเช้านี่ค่ะ
โอ้6 โมงตั้งแต่6 โมง
แต่6 โมงเช้าพุ
แม่นโพดโพบ่เห็นว่าเนาะ
ไปแบบ
ได้ช่างตัดผมกับลายอยู่เนาะ
แค่ทางตัดผมกระบืดพี่น้องเอ้ยมึงนี่
เอาคนมาอยากเสียเงินด้วย
โอ้ บอกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บอกแล้วว่าบาดนี้
บ่อยากเสียเงินบ่หรือว่าสร้างฝีมือดี
เนาะ
ฝีมือดีเด้พี่น้องเนาะ
อ่า
ว่าแล้วก็
เว้าให้กำลังใจเราเด้เนาะเห็นว่าก็ได้
เนาะ
เคย
เนี่ย
ตัดแล้วเพิ่นไปตัดอยู่ห้างทางก็ได้อยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าก็ อยากให้บ่ที่เพิ่นตัดให้
โดย
มันตัดงาม
ตัดงามบ่
ตัดงามได้สิเด้
เอาสิตัดให้งามๆซั่นเนาะ
บอกว่าจิตเจ้าเฮียนมาบ่นี่ว่าจิต
โอ้ยแบบหมู่พี่น้องเอ้ยหมู่แบบว่า เพิ่นน่ะอยากตัดผม
อ๋อ
ก็เลย
ตอนแรกบ่เริ่มแรกแม่นว่า
แม่นที่แรกก็ลายที่แรกก็ได้
แบบคืออัน
ลายบ่
แม่น
มีลายอยู่บ่
คือปวกกัดนี่บ่เพิ่นว่า
แม่นลายคือปวกกัดนี่แต่ว่าเขาเจ้าก็ แบบคือบ่แสนนี่แหละบ่อยากเสียเงิน
<laughs>
เขาก็ยอมเขาก็ได้เอาไปมาตัดไปตัดไป
รอบาดนี่
ได้พี่น้องเอ้ย
มีคนมาตัดน้ำลายก็บ่ได้เสียเงินอีกคือเก่าบ่
กลายเป็นช่างฝีมือดีเลยบาดนี่
แม่น
ฮะ
บ่ได้เสียเงินคือเอาอีก
บัตรตัดเป็นได้ก็บ่ได้เสียเงินอีกคือเก่า โอ้
ตัดพี่ตลอดพี่น้องบ่ได้เคยเอาเงิน
มื้อนี้ได้จ้ะมื้อนี้ได้ค่ะ
บ่ไหวเลยเนาะ
อ๋อมื้อนี้ก็เลี้ยงข้าวก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย
เออว่าแต่บ่ได้เสียเงินแต่ว่าได้เลี้ยงข้าวเนาะ
แม่น
ช่างเป็นช่างมาที่อันตรายนะบ่จิเนาะ
บ่ได้เคยตั้งแต่ตัดผมเป็นแล้วพี่น้องบ่ได้เคยเอาเงินจักเทื่อเลยเนาะ
หลวงพ่อควรจะอยากตัดน้ำดอกเนาะ
จะว่าแม่นบ่จัก
โอ้ยยันว่าตัดให้พี่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
จักสิเอาแบบใดพี่น้องเอ้ยหนึ่งมากก็บางทีก็มีอันน่ะน้องมีนมมีหมู่มีคู่แบบนี้หั้นนะ
ส่วนมากก็เป็นน้องนมเนาะ
แม่นมีแต่พี่น้องเด้
พี่น้องกัน
พี่น้องก็เอาแล้วเลยว่าคิด
เอาแล้วบ่
เอาโลดบัดนี้นะ
บอกได้ได้นี่ได้
บ่เสียเป็นรายแรกวะ
บ่เสียเป็นรายเลขแหกมาเลยเด้อ
เอาเนาะเอากะ เพิ่นกันนี่แล้วเนาะเฮ็ดได้จ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
บัดงูมาหาเพิ่นว่าอ้าวเนาะเอาละเด้
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เฮียนตัดน้ำหมู่น้ำคู่เนี่ยเอาแล้วก็ คล้ายๆแน่อาจจะบ่
โดย
ช่างตัดผมปานใดอาจจะบ่คือแบบว่าเขาเจ้าเรียนมาปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ก็
เครื่องมือเฮายังบ่ครบปานใดเด้
เครื่องมือมันเป็นนำเครื่องมือนะ
อยากเป็นอยู่บ่อยากแบบมีห้านมีหยังเป็นของตัวเองอยู่บ่
ก็อยากเป็นอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็ของเฮาเป็นเนาะของอันน่ะ
โดย
ของอันนี้เฮาเองเลยนะพี่น้องเอ้ย
อานนท์เด้ซะ มื้อนี้ตัดบ่ลูกมื้อนี้เสริมรอบ่มื้อนี้ลูก
บ่มื้อนี้
มันตัดอยู่หน้า
โอ้เอ้าบ่ใช้บริการลุงจิตบ่ลูก ลุงจิตตัดผมรอได้ลูกล่ะ
ตัดหน้าประตูบ่ดุ
ตัดน้ำประตูเนาะน่ะเนาะ
มือประตูบ่
ตัดหนึ่งน้อย
เออ ตัดแต่น้อยๆบ่ดุ
ตัดลงตือน้อยๆอ๋อมีองตือเพิ่นต่างหาก
แต่น้อยๆ
เลย เริ่มรอแล้วคือเหมือนเพื่องหนึงเนาะ หานผมอ่ะพี่ลูกมาอยู่พังนี้ลูก
ระวังเด้อ
มาอยู่พังนี้
สบายดีบ่ลูก
สบายดีป้าลุงก่อนลูก
สวัสดี
แนมกล้องแหน่ดู
แนมกล้องแน่ลูก
สบายดีบ่ลุงกันนมมือโดนๆแหน่
สวัสดี
อันนี้เดี๋ยวจะเป็นภาษานมมือขึ้นมาเด้อ
เราก็คืนแน่แล้วเนาะ เห็นพอรอเราก็อยากรอนำนะเห็นว่า
นี่พี่น้องบ่ได้ก็เครื่องมือมันบ่ครบเนาะ
โดย
มีอันน่ะ อิงตามเบอร์เลยบางทีก็ได้ก็มีอันน่ะ กงเดินนี่เนาะมันตัวน้อยนำนี่ ตัวที่ว่าแบบว่าเอา
เฮาตัดผมนี่มันก็มีหลายเครื่องบ่ซะอันนี้นะ
ประมาณ สำหรับอันน่ะสำหรับบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเอาซองก็พอแหละ ตัวใหญ่แล้วก็ตัวน้อยเนาะ
ใหญ่แล้วก็ตัว
แพงเติบบ่เสือเครื่องอันตัดผมนี่ลุง
บ่จิตซื้อตั้งแต่บ่จิตอยู่ไทยเนาะ อันนี้700
แต่ข้าวอยู่ไทยจักปีแล้วเจ้าไป
2-3 ปี3 ปีปลายเนาะตอนเราลงไปไทย
3 ปีปลายบ่
แม่น
ถ้ามา3 ปีปลายนี่ก็ห่วย แม่นบ่ลุงจิต
แม่นบ่ ฮอดเด้เนาะ
ฮะช่วงสิกลัวแท้
แม่นบ่
บ่แม่น4แล้วบ่
แต่2019
3อ๋อเกือบ4 ปีแล้ว เกือบ4แล้ว
2019พี่น้องเอ้ย
ปีถือผ้าอันนู้นน้อยได้สว่า
นั่นแหละ
ปี 2019ถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือก็โอ้เปิดไว้นี่ได้เงินย้อนได้นี่เนาะ
นั่นแหละเชิญบัดนี้บ่แซ่นมาตัดก็เก็บเงินเนาะอันนี้มันบ่แม่น
บ่มีหน้าร้านบ่มีแต่หลังร้านบ่
แบบว่า
มีแต่หลังร้านนั่นน่ะหน้าร้านบ่มี
ที่แรกก็จุดว่าซื้อสังกะสีพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิตั้งร้านเนาะ
โดย
ตั้งร้านตัดผม
ยังออกลูกผมนะมันคลายนะลูกไว้
หน้านนท์พอรอบ่ลูกรอบ่
อยู่บ่บัดนี้ บ่เว้าเลย
รอเลย
แน่เบิ่งแล้วก็ยิ้มซื่อ
แสดงว่าบ่รอ
ๆรอบ่จักคมเบ้าอันนนท์หวะ
ຕັດໄປຊີ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາມໃຈຊ່າງນະ ແບບບໍ່ຮູ້ດອກ ແຕ່ລະເທື່ອເອົາຕາມໃຈອັນນ່າລູກຄ້າເນາະ.
ເອີ ຕາມໃຈຊ່າງ
ບໍ່ແຮງເດ້ຕິ
ຕາມໃຈຊ່າງກໍວ່າຊັ້ນເນາະ. ຕົກໃຈເບິດບໍ່ແຊນກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ລາວຊິໄດ້ໄດ້ເດ້
ບໍ່ແລ້ວ
ຕາມໃຈລູກຊາຍ ຊິພ້ອມນຳຢູ່. ຕາມໃຈຊ່າງນີ້ບໍ່ຢາກຕັດເລີຍວ່າຊິໄດ້ ຈັກວ່າຊິໄດ້ໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ແລ້ວກໍຄືບໍ່ຈິດເອງບໍ່ຮູ້ຊົງພີ່ນ້ອງ.
ແບບຕັດໄປເລີຍ ຕາມໃຈລູກຄ້າເລີຍ.
ແລ້ວແຕ່ໝູ່ ແລ້ວແຕ່ຄູ່ວ່າ ອ່ະ ເອົາແບບນັ້ນແບບນັ້ນເດີຫັ້ນນະ.
ແບບລູກຄ້າສັ່ງໄປໄດ້ກໍເອົາແບບນັ້ນເລີຍ. ໄດ້ບໍ່ແຊນ? ເລີ່ມມາຫຼໍ່ແລ້ວເນາະ.
ເລີ່ມຫຼໍ່ແລ້ວ.
ເລີ່ມຫຼໍ່ແລ້ວ. ແຕ່ກີ້ມັນເປັນແບບຄືອັນກະບຸງກັບຫຍັງ ເພິ່ນຮ້ອງກະບຸງກະຕ່ານະ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອັນນັ້ນເນາະ.
ໄປລົງເຮດອອກ ໄປລົງເອດອອກນີ້ແມ່ນເບິດເລີຍນະເນາະ.
ມີເວລາຕັດໄປໜ້ອຍເນາະ.
ອັນນີ້ເພິ່ນຮ້ອງຊົງອີຫຍັງສະລຸງຈິນນີ້ນະ?
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຕ້ອງຖາມບໍ່ຈິດໄດ້.
ຫື?
ບໍ່ຕ້ອງຖາມບໍ່ຈິດໄດ້ຊົງນະ ບໍ່
ຕ້ອງຖາມເພິ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ຕ້ອງຖາມອັນນ່າລູກຄ້າເລີຍ.
ເອົ້າ ຢ້ານວ່າຊ່າງຮູ້ຊີ້ນະ.
ບໍ່ຈິດນະ ແລ້ວແຕ່ອັນນ່າລູກຄ້າເລີຍເນາະ.
ຖ້າວ່າເປີດຮ້ານມາກໍຄືວ່າ ຮ້ານຕັດຜົມ ແລ້ວແຕ່ລູກຄ້າ ເອົາແບບນີ້ເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ລູກຄ້າສັ່ງແບບໃດເອົາແບບນັ້ນເລີຍ.
ແມ່ນ ຄືເອົາຕາມໃຈລູກຄ້າໄດ້ນະ ໃຫ້ລູກຄ້າມັກໄດ້ຊະເນາະ.
ແບບນັ້ນທະວ່າເນາະ ຈັ່ງແບບລູກຄ້ານິຍົມເນາະ.
ແນ່ ໜຶ່ງມາກະມີອັນດຽວເນາະ. ປົກກະຕິເຂົາເຈົ້າຈະມີເບີ 1 ເບີ 2 ເບີ 3 ຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນເຫ່ຍໄປແລ້ວ.
ອໍ ອັນໃສ່ອັນນີ້ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ປົກກະຕິຄັນວ່າມັນຊິໄວກວ່ານີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຄັນວ່າເຮົາມີເບີຫັ້ນນະ.
ອໍ ອັນນີ້ເພິ່ນຮ້ອງເຮັດຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ອັນນີ້
ໂດຍ.
ເພິ່ນວ່າຫຍັງ ເລັມຕີນມັນເດ້ເນາະ ກຽນບໍ່? ບ້ານເອົາແບບງ່າຍໆ ຄືພາສາບ້ານເຮົາເອີ້ນວ່າກຽນເນາະ ແມ່ນບໍ່ວ່າຊັ້ນ?
ກຽນນະ.
ເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດວະ?
ເລັມຕີນບໍ່?
ເລັມຕີນມັນເນາະ.
ໂອ້ ຕ້ອງ ມືນີ້ຕ້ອງທ່ຽງເດ້ນີ້ເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄັນກົ້ມລົງໄປຫຼາຍກໍບໍ່ແມ່ນເຈັບນີ້ເນາະ.
ແບບຕ້ອງໝັ້ນແບບນັ້ນເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບມືນີ້ທ່ຽງເລີຍແຫຼະ.
ແມ່ນ ແຕ່ກ່ອນກໍເປັນຍ້ອນເຫຼັກຕັດພີ່ນ້ອງ ກັນໄກນະ.
ອໍ ກັນໄກໜີບເອົານະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ພໍມາເຈີນະ ອັນນີ້ລະ ຊອບບໍ່ຈັກ ຈັບຮອດນະກັນໄກພີ່ນ້ອງ ມັນຊ້າເນາະນະ.
ອໍ ອັນນີ້ຄືສະບາຍກວ່າແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ເຫຼັກໃສ່ ໃສ່ເລີຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຖ້າຫາກວ່າມັນພາດໄປກໍຄືຂາວເລີຍ. <laughs> ແຕ່ວ່າກັນໄກນະ ມັນໜີບຊີ້ນໜີບໜັງເຂົາດຸເນາະ.
ອໍ ໜີບຊີ້ນໜີບໜັງ ບໍ່ແສນບໍ່ໄດ້ເປັນລາຍ ບໍ່ໄດ້ເປັນອັນນ່າ ຜູ້ໂດນນຳຈັກເທື່ອບໍ່ ບໍ່ແສນ?
ບໍ່ເຄີຍເດ້.
ບໍ່ເຄີຍຈັກເທື່ອບໍ່?
ຢາກໃຫ້ຕັດຕະຫຼອດນະ.
ຕ້ອງໂດນໄດ້ແບບເນາະ.
ຊິເອົາກັນໄກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ຮອບໜ້າຊິອັນນ່າ ເພິ່ນຊິບໍ່ຢາກຕັດນຳ.
ໂອ້ ບໍ່ແສນ ຄືບໍ່ແສນ
ຄືເນາະ.
ງອກຫຼາຍໄດ້ໄປເບິ່ງ.
ผมหงอกบ่
บ่มี บ่มี ยังงามอยู่
บ่มีหน่อย แต่ว่ามีหลาย
บ่แสนเพิ่นเป็นคนหล่อเนาะ มันมีแล้วมันหยังก็ได้ ย่องเอาได้พี่น้อง
บ่แสนได้ฉะยิ้มนะแม่
เนาะ เนาะ
<laughs> โดย ไปใช้น่ะตู้ บ่ตัดผมทรงหล่อนำเพิ่นบ่ <laughs> ช่างฝีมือดีได้มื้อนี้
ไปหน้าโน้น ปลั๊กไฟเด้อ
ปลั๊กไฟบ่ ปลั๊กไฟหลวมเนาะเดี๋ยวไปเช็คเบิ่งปลั๊กไฟก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
ใช้ได้บ่ลุง อ๋อ สรุปแล้วเป็นหยังเนาะบาดนี้
ผมเลยตาย
อ้าว บ่าวแสน
ตัดผมมาแล้ว
ผมมาแล้ว เขาบ่กล้าออกจากบ้านแล้วแบบนี้
ตัดผมมาแล้วซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นหยังอันนี้ คือตัดอยู่ดีๆ เนาะนี่
ไอ้
ที่ว่ามันเป็นน้ำมันน่ะ
ปลั๊กไฟ มันเอาพัดลมออกมาลองหมุนเต้น
โอ้
เอาเตออันนู้นหน่อยบ่
มีบ่ เอาได้อยู่ มันเพราะว่าเล่มแต่ตีนมันซื่อ
ยังเหลือแต่ตีนบ่
แม่น
ไฟช็อตซะมาจักลุงจิต บ่แสนเลยตัดผมหล่อหลาย ผมยากบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ จนองเตอตาย
แต่เก่าก็ตัดอยู่พี่น้อง แต่เก่าก็ได้ เอาเป็นหยังเนาะนี่เนาะ แปลกๆ พี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งองเตอน้อยก่อนเด้อ
บ่มีกิน
ก่อนปลั๊กไฟ มอเตอร์มันตายแล้ว
ฮะ
แต่มันหลายโพดไปจ้ะ
บ่ซื้อใหม่บ่ได้
ได้บ่เนาะบาดเนาะ
เอาองเตอน้อยสำรองมาเล็มตีนมันเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาอยู่บ่นะ
ลองเบิ่งก็ตัดหนวดเลยดิ
เอาใส่อยู่บ่น้ำมัน
ได้ ได้
โอ้ คือเป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าต้องได้ซื้อใหม่เด้นี่เนาะ โอ้ ซื้อให้บ่จิตเด้อ
ใช่ไหม มันสิดังออกคือของเจ้าได้
เอ้า คือได้ใส่น่ะลุง
อ้าย มันม่อนเนาะ
มันม่อนเด้
ใส่บ่หลายก็จนย่อย
เนาะ เสื้อมันจังนอกน่ะ บ่ ใส่หลายโพด
บ่เกี่ยว บ่เกี่ยว
เออ แม่นบ่ ว่าแต่บ่เกี่ยวเนาะ
ตัดให้ ซื้อให้บ่จิตเด้อ
โอ้ เป็นโทษแล้วว่ะ
เป็นโทษได้ ผมเงินผมเจ้าได้นี่
โอ้ เป็นได้บาด
องเตอจนตายว่าติ ได้บ่
บ่คักปานใด
มันบ่เข้าบ่
เออ เล่นไปหน่อยแล้วเนาะ แต่ก็ได้เบิดได้หน่อย แต่เราใช้ความไวเด้
ก็มีตัดได้อยู่
ไกลๆ ก็มีอยู่
ยังแต่เล็มมันอยู่ข้างๆ มาซื่อๆ แล้วว่าเนาะ พ่อแสนกำลังเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างหล่อๆ ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง องเตอตายพอดีพี่น้องเอ้ย องเตอรับบ่ได้
องเตอรับบ่ได้ดิ
องเตอรับบ่ได้กับทรงผมพ่อแสน
ຊ່າງເປັນແທ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ເນາະ ກຳລັງຄັກເລີຍ.
ໃຫ້ມັນເຊົາເຢັນກ່ອນ.
ແມ່ນບໍ່?
ເປີດພັດລົມເປົ່າໃຊ່ບໍ່?
ມາບໍ່?
ມັນຮ້ອນເດ້ບໍ່ຈິດ.
ຮ້ອນຢູ່ບໍ່?
ຮ້ອນຢູ່ ຮ້ອນ.
ໂອ້ ໂອ້ ແມ່ນຢູ່ ຮ້ອນໄດ໋.
ຮ້ອນຢູ່ເດ້.
ແຕ່ເກົ່າກໍຮ້ອນຊີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຮ້ອນຢູ່ແຕ່ເກົ່າ.
ໂອ້ ມັນກໍຮ້ອນອີ່ຫຼີເດ້ ຮ້ອນແບບນັ້ນເລີຍ. ນອກຈາກບ່າວແສນແລ້ວ ມີລູກຄ້າຄົນອື່ນໃຊ້ບໍລິການປະຈຳຢູ່ບໍ່ນີ້ລຸງຈິດ?
ມີນ້ອງ ນ້ອງເນາະ ປົກກະຕິນະມີແຕ່ບ່າວຕ້າ ນ້ອງ ແລ້ວກະພໍ່ນີ້ ແຕ່ວ່າບ່າວຕ້າເພິ່ນກະຄືວ່າແຫຼະ ເພິ່ນຮູ້ວ່າເຮົາຕ່າງຄົນຕ່າງມີວຽກແດ່ຫັ້ນນະ.
ເພິ່ນກໍເລີຍບໍ່ໃຊ້.
ບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ບໍ່ຮູ້ ສະແດງວ່າບ່າວແສນບໍ່ຮູ້ ເພາະບ່າວຕ້າລາວຢູ່ໄກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເພິ່ນອັນແຕ່ງງານແລ້ວເພິ່ນໄປຢູ່ອັນບ້ານເມຍເພິ່ນເດ້ເນາະ.
ປົກກະຕິກໍມີແຕ່ແບບ ແຕ່ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນເອົາລູກເອົາເມຍ ເພິ່ນກໍນັ້ນຢູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າທາງບ່າວແສນເພິ່ນແບບຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຢູ່ໃກ້ໆແດ່ ຢູ່ບ້ານດຽວກັນແດ່ ຊິໃຫ້ບ່າວຈິດແລ່ນໄປຢູ່ ໄປຕັດຢູ່ບ້ານພີດພຸ້ນກໍບໍ່ເປັນ ບໍ່ແມ່ນແນວເດ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ກໍໄດ້ ອັນຕັດຜົມກໍບໍ່ໄດ້ວ່າລົງໄປຕັດເອງເດ້ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ຊ່າງມາຫາ
ໃຫ້ຊ່າງມາຫານະ ຄືເຈົ້າຂອງຢາກຕັດຫາກບໍ່ແລ່ນລົງໄປຫາພີ່ນ້ອງ ຈັກເທົ່າໃດ ບ່າວຈິດກໍ
ບໍລິການເຕັມທີ່
ບໍລິການເຕັມທີ່ ບ່າວຈິດກໍໄດ້.
ເຈົ້າກໍຢ່າເວົ້າໃຫ້ກົວນັ້ນເນາະ ເວົ້າຄວາມຈິງໂພດ ເຈົ້າກໍອາຍແລ້ວເນາະ.
ເປີດໂປງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປີດໂປງເລີຍບໍ່?
ເປີດໂປງກ່ອນ ຕັດຜົມບາດນີ້ ບໍ່ຍາກ.
ເປີດໂປງບ່າວແສນກ່ອນ.
ເປັນຫຍັງບ່າວແສນຄືອັນບໍ່ໄປຕັດຢູ່ຮ້ານບ່າວແສນ?
ກະໜຶ່ງມາກະຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊ່າງເພິ່ນເນາະ ກັບອັນນ່າ
ເພິ່ນກະຕັດໃນແບບ
ໃນແບບຂອງເພິ່ນຮຽນມາ. ເຮົາຊິບອກເພິ່ນວ່າ ມັນບໍ່ຄືເຮົາບອກຄົນກັນເອງເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້ແບບ ອໍ ໃນຈຸດນັ້ນກໍເລີຍແບບບໍ່ຄັກປານໃດ.
ຕາມໃຈເຮົາບອກ ແຕ່ວ່າມັນກະ ເຮົາບອກຊົງແລ້ວເພິ່ນກະເຮັດ
ມັນຈຳໄດ້ດີແມ່ນບໍ່?
ຈຳຕະຫຼອດເລີຍ.
ອໍ ອັນນີ້ຄືແບບ
ອັນນີ້ບ່າວຈິດຮູ້
ຮູ້ຊົງຜົມ
ແມ່ນ
ແລ້ວຮູ້ວ່າບ່າວແສນມັກແບບໃດ.
ແມ່ນ ກະວ່າແບບໃດແບບໃດຫັ້ນນະ ພໍດີແລ້ວຫັ້ນນະ ສຳລັບບ່າວແສນ ສ່ຳນີ້ພໍດີແລ້ວ.
ບີເບິ່ງກ່ອນເນາະວ່າຫຼໍ່ສ່ຳໃດ.
ເອົາລົງມາທາງໜ້າຕື່ມເດ້.
ຫຼໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຄືວ່າແຫຼະ.
ຄົມຢູ່ບໍ່ຈິດເດ້?
ຄົມຢູ່ບໍ່?
ຄົມ ຄົມ.
ຊິຕັດອອກແລ້ວບັດ ຍາວໂພດ.
ເນາະ ຕ້ອງຕັດອັນນັ້ນອີກ.
ແມ່ນ.
ຕັດອອກນຳບໍ່ຕິ ມັນມັດຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບໍ່ ບ່າວແສນ ເຈົ້າຈັກເດືອນເຈົ້າຈຶ່ງຕັດຜົມ? ເດືອນຕໍ່ເດືອນບໍ່ ຫຼືແນວໃດ?
ມັນເລີຍເດ້ນີ້ເນາະ ບ່າວແສນ.
ມັນເລີຍຄັບ.
ເຫັນບ່າວແສນຈົ່ມແຕ່ເຫິງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີເວລາຊື່ໃດ.
ມີເວລາຕັດ.
ມີອັນຊ່າງທີ່ວ່າຕັດຜົມໃຫ້ບ່າວແສນໄດ້ ມີຈັກຊ່າງນີ້ບ່າວແສນ?
ໄດ້ຢູ່ ໃນຮ້ານກໍທົ່ວໄປກໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເຂົ້າຮ້ານ.
ມັນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເຂົ້ານຳແດ່. ຫຼັກໆເລີຍກໍຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາແລ້ວກໍບໍ່ມີຊ່າງໃດເຮັດອັນວ່າຕັດຜົມໄດ້ຕິດໃຈຊ່ຳຊ່າງຈິດ <laughs> ຊ່າງສີມືດີ.
เอาไว้เครื่องงอนแล้ว
นั่นบ่
ยาวโพดพี่น้อง
แสดงว่าบ่จิตนี่ฝีมือดีได้ติดบ่แสนจะติดใจเลย
ต้องมัดใหม่ เอาเด้อมาเด้อมาเอามาเอา มันยาวพี่น้อง
ไว้ดีอะ
มัดเอาม้วนเอาทรงบ่
เดี๋ยวสิตัดปึ๊ดขาดปึ๊ดบ่แห้งเด้
ทำบ่รู้
เจ้าสิเอาส่ำใดบ่แสน
อืม แล้วก็
มีเหล็กตัดบ่
เบิ่งหาปล่อยเบิ่งอยู่หา
เอาตัดมาให้
นี่
อิหยังเกาะ
บ่ก่อนบ่ก่อน
เท็กซัส
เล็กตันมีเอาบ่
บ่ก่อนบ่ก่อนบ่เอากรรไกรก่อนเนาะ สับๆก่อน
อ๋อ ต้องใส่หลายขั้นตอนดีๆอันนี้เนาะ
บ่แล้วเนาะ
โอ้ถ้าว่า บ่ฝีมือแน่นี่ ตัดบ่ได้ดอกทรงนี่บ่จิตเด้
เป็นช่างตัดผมแต่ว่าหากตัดผมตัวเองบ่ได้บ่บัดนี้ ได้อยู่บ่
โอ้ร้อยทั้งร้อยเนาะพี่น้อง
หือ
ยากอยู่เด้ ยากอยู่เด้
สร้างเป็นช่างตัดผมแต่ว่าตัดผมตัวเองบ่ได้แม่นบ่
แบบมันก็เป็นแบบคืออันน่ะ
มันคือสิยากเนาะแบบมันโก้องโก้เนาะ
ขี้เหงื่อ แม่น ขี้เหงื่อเข้าตาตัวเองหมดเลย
เอาเองก็บ่ได้ติ
เอาเองบ่ได้เนาะต้องใช้หมู่ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
บัตรของเจ้าเองเนี่ยเข้าห้านบ่
เข้าห้าง
บ่คำ
บ่ได้ใช้บ่แสนบ่
บ่แสนบ่เคยเห็นฝีมือบ่แสนจักเทื่อ
แต่เขาออกมาบ่ได้ดอก
อ๋อที่ว่าลุงคำก็ตัดได้คือกันแม่นบ่
ได้เบิดได้เบิด มีบ่าวต้า
อ๋อ
กับบ่าวคำตัดผมให้
อ๋อแสดงว่าก็บ่ได้เข้าสลับกันได้นะเนาะ
แล้วก็มีอันน่ะ แม่นแล้วก็มีช่างประจำตัวเราคือกันเนาะ
โอ
บ่คำก็ตัดไป้อีกบ่นี่
ได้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 
โอ้ ช่างเป็นเนาะ
สามารถเปิดห้านได้แล้วก็เป็นนั่นได้เลยนะเนาะ
ได้ บ่ต้าก็ตัดเป็นอีกเนาะ
บ่ต้า มีแต่บ่ต้าแล้วแต่เก่า
บ่ต้าก็ตัดเป็นอีก
มีแต่ว่าแสนตัดบ่เป็นมีแต่ใส่หมู่อย่างเดียวแล้ว
ได้ได้
ร้อยเนาะ
ได้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย้
โอ เบิ่งอยู่หาว่าแสน
แต่ผู้เบิ่งนี่ คือเป็นสิหนาๆบ่นี่ว่าจิมันแม่นบ่หรือว่า
หนาๆบ่
นี่นะนี่คือ
ตามใจลูกค้า
หรือว่ามันเป็นทั้งงอนบ่แม่นบ่
อันนี้บ่
ครับ
อันนี้บ่
แม่น
ผมจะไปดูเบิ่งเบิ่ง ผมเจ้าเวลาเจ้าอยู่มันบ่ได้แปลแบบนี้เด้
บ่
เนาะนี่ฮะเอาแบบตรงรถฮะ มันจะอยู่ในร่องแบบนี้ฮะ
โอเคโอเค
รอแล้วคม
บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ
ตรงเด้อ
รอว่าแสนนี่
บ่เห็น
เสื้อชาวคิงคำรถนะ
บ่
ทรงผมเลย
มีแว่นเนาะแยงช้ำเนาะ
นี่เด้กระจก
รอทรงผมดิ
แว่น รถบ่
บ่แซนได้จ้ะ
รถบนลุงจิตนั่นเด้
อึ๊บดูจะได้บัด
แว่นแตกแว่นลอยอะแว่นแตกแล้ว
พี่น้องเอ้ย เสียคนบ่ได้เป็นผ่ากันนั่นได้
พิเศษกันหมดเลยนะ
รอบ่ คะแนนเต็ม10นี่ให้เท่าไหร่วะเซน
999
เจ้า
โอ้ยังมี99อีก
ไปทางไหนแสบอกได้แสเนาะอะไรมันบอกครับ
อะไรก็
บ่เติมพันเทได้มื้อนี้
อ๋อ 99น้องเตอเพเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่
เลย
บ่เป็นหยังน้อยส่ำนี้ก็ได้นะ
ได้แหละได้แหละ
พี่น้องเอ้ย
อ๋อรอแล้วรอแล้วทรงผมแล้วบ่แสน ทรงผมรอแล้ว เสื้อกันฝนก็ขาด โอ้แก้เสื้อว่า
ไปเนาะพ่อพี่น้อง
โอ้ยเบิ่งซิกแพคบ่แสนใช่บ่ เอ้ย
โดยเอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
เบิ่งเนาะ
ขอบใจลุงจิตเด้อเนาะ
โดยก็มีแต่ว่าสิได้ลงไปเฮือนแล้วก็ไปเบิ่งว่าเพิ่นให้เฮ็ดหยังแหน่พี่น้องเอ้ย
อ๋อเพราะว่ามีเบียกอันที่ว่า
อยู่
ญาติผู้ใหญ่เพิ่นเสียบ่งหนึงนี่เนาะ
แม่น แม่น
โดย
กับอีกอย่างก็คงกินนี่เพิ่นก็กินข้าวแต่ว่าบ่จิตก็บ่กินพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
กินข้าวบ่แซ่บคำว่าบ่ตัดผมให้บ่แซ่บ
โอ้ เอาจะขอบใจหลายๆเด้อเนาะโดย
โดย เอาโอเคเนาะพ่อพี่น้อง
โดย
โอเคเด้อเนาะสบายดีสบายดีเนาะ
โดยสบายดีโดยขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
ลุงเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยโดย โอ้ยสมบัติตั้งใจมาตัดผมให้บ่าวแสนดีดอกพี่น้องเอ้ยเนาะตัดผมแล้วแล้วก็เผากลับเลยเพิ่นว่าเพราะว่ามีเบียกอยู่ทางอันอยู่เฮือนเพิ่นพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณแด่ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาแม่น้องอนนท์ไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย